สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระ วันนี้เราจะมาดูหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตา หล่อโบราณ พระชุดนี้เป็นการครอบครองของ Amulet Ping นะครับ ท่านใดอยากเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้นะครับ WebSite ดับเบิลยู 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 ดอท amulet ping ดอท คอม หรือใน YouTube Amulet Ping Facebook ก็ Amulet Ping นะครับ เข้าไปดูได้ครับ มีข้อมูลเยอะแยะ มีข้อมูล มีข้อมูลมากมายนะครับ มีพระต่างๆ พระผง พระหล่อ พระเนื้อดิน พระเนื้อว่านก็มีนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ และมีบทความดีๆนะครับ ที่ได้สะสมรวบรวมมา เอาไว้ให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเอาไว้ตัดสินใจในการซื้อขายนะครับ หรือเช่าบูชานะครับพระหล่อโบราณเราดูได้ยังไงครับ ว่าจะดีจะแท้หรือว่าเราจะดูรูปแบบความชัดเจนขององค์พระ วิธีการสร้าง วันนี้ผมจะพามาดูพระพระชุดนี้เป็นองค์ที่มีขนาดใหญ่นิดหนึ่งครับ ใหญ่กว่าพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ขี้ตา เราจะเอาเหรียญเป็นตัวเทียบนะครับ ในการตั้งฐาน ในการตั้งบนเหรียญนะครับ เมื่อเทียบกับพิมพ์ เมื่อเทียบกับพิมพ์นิยม ขนาดองค์พระจะต่างกันนะครับ เมื่อเทียบกับพิมพ์นิยมองค์พระจะต่างกันนะครับ ขนาดของพระหล่อโบราณของหลวงพ่อเงิน ขนาดส่วนใหญ่ มีขนาดที่ไม่เท่ากัน เนื่องจากอาจจะเป็นการแบบแต่งหุ่น หรือมาแต่งตะไบจะทำให้เนื้อมันลดลงนะครับ แต่ในพื้นฐานขนาดจะเกือบเท่ากันทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ พระชุดนี้ เป็นการครอบครองของ Amulet Ping นะครับ เป็นพระของนักสะสมรุ่นเก่านะครับ นักสะสมรุ่นเก่าส่วนใหญ่จะมักเก็บสะสม ไม่ค่อยเอามาใช้นะครับ เนื้อพระก็เลยแบบยังมีแบบ เป็นเนื้อเดิมๆ ผิวเดิมๆอยู่นะครับ นี่จะให้ดูรอบองค์ก่อนนะครับ พระชุดนี้พิมพ์ขี้ตา เราจะดูจากไหนนะครับ จากนี่เลยนะครับ สังเกตจะมี สังเกตในตาข้างนี้ครับ จะมีจุดๆลงมาตรงนี้นะครับ เรียกว่าขี้ตา ส่วนพิมพ์นี้ส่วนใหญ่ที่เรียกกันก็คือจะดูจากชายผ้านะครับ ชายผ้า อันนี้เขาเรียกว่าสามชาย แต่มีเพิ่มเติมก็คือสังเกตเส้นนี้ไหมครับ บางทีเรียกว่าสร้อยสังวาลนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่สวยงามมากนะครับ ดูดีๆครับ พระแท้หลวงพ่อเงินหรือพระหล่อโบราณนะครับ ให้เรามาสังเกต ง่ายๆ ที่องค์ไหนที่ สวยๆ สังเกตนะครับ พื้นฐานของการ ของพระ พื้นฐาน พื้นฐานของ พระหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะครับ สังเกตนะครับ ช่วงนี้ จะมีรอยต่อตะเข็บ นะครับ เพราะว่าเอาเอาเอา ฝั่งนี้ก็พิมพ์หนึ่งฝั่งนี้ก็พิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วมาประกบกัน ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาจะ เก็บรายละเอียดนะครับ สังเกตไหมครับ การเก็บรายละเอียด เขาจะ เขาจะเอาอาจจะเอาเหล็ก ไปใส่ไฟร้อนๆแล้วก็มา รีดเพื่อเก็บร่องรอยหรือตัดในส่วนที่เกินออกนะครับ สังเกตนะครับ ทุกองค์ต้องมีนะครับ รอยแต่งตรงนี้ต้องมีนะครับ นี่ครับ ทุกองค์ต้องมี ถ้าไม่มีคือไม่ใช่นะครับ นั่นก็น่าจะเป็นพระถอดพิมพ์มาหรือ หล่อมานะครับ อาจจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ นี่เขาเรียกว่าจุดนี้คือเขาเรียกว่าเม็ดเดือดนะครับ เม็ดเดือด สังเกตนะครับ เม็ดเดือด จุดที่สำคัญที่สุดอีกจุดหนึ่งก็คือการแต่งหุ่นเทียน ช่างทุก ช่างที่มีฝีมือหรือในยุคเก่าๆ จะมีการแต่งครับ ถ้ามีการแต่งคือพระที่ไม่ได้ถูกไม่ได้ถูกถอดมา สังเกตไหมครับ จะมีร่องลึกมาก เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู สังเกตไหมครับ สังเกตไหมครับ ลึกมาก นี้คือเขาอาจจะใช้ไม้หรือใช้เหล็กในการกรีดให้มันคมนะครับ ให้เป็นร่องลึก เมื่อเทออกมาแล้วภาพจะคมชัดนะครับ ครับเห็นไหมเขาแต่ง เขาจะเอามากรีดมันเอาไม้หรือเอาเหล็ก มากรีดเก็บ เก็บ ครับมันจะเป็นร่องการเก็บ กรีดกรีดเก็บ พวกนี้ก็เหมือนกันกระตุกเก็บทั้งหมด ตรงไหนที่ไม่สวย ตรงไหนที่มันขาดมันเกินก็เอาเข้ามาแต่งมาแปะ เขาจะกรีด แล้วก็ปาดตัวนี้ เก็บรายละเอียดตรงนี้ โอเคมันจะมีร่องกันจะต้องมีร่องรอยนะครับ ร่องรอยครับร่องรอยการเก็บ ครับตรงนี้เขาจะขูด เขาจะแต่ง เขาจะแต่ง เก็บแล้วเขาจะแต่ง ส่วน ด้านล่างตรงนี้จะไม่มีชนวนนะครับเพราะว่าเททีละองค์ สังเกตนะครับการเท เทเสร็จแล้วมีการแต่งด้วยตะไบด้วยนะครับต้องมีรอยตะไบ จังหวะที่มีการเดือด พื้นที่พวกนี้จะไม่เรียบครับนอกจากจะใช้ตะไบตัดทีเดียวเลย เพราะว่าส่วนที่เขาใช้ตะไบคือเขาเอาไว้แค่ตั้งได้ ทำให้พระที่ตั้งได้ เขาจะตะไบไม่เยอะนะครับ ตะไบออกเฉพาะในส่วนที่ว่ามันสูงขึ้นมา สังเกตเนื้อโลหะนะครับ พื้นผิว คราบเบ้า จะไม่เลอะเทอะมากเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นรุ่นแรกๆรุ่นที่ช่างที่ทำมาดีๆจะไม่ไม่เลอะเทอะนะครับช่างฝีฝีมือ จะไม่มีคราบอะไรสกปรกเยอะๆนะครับ แต่ต้องมีร่องที่ลึกๆนะครับแนะนำให้ลึกๆลึกๆ โลหะจะออกมาในโซนนี้นะครับ พระชุดนี้นะครับได้ ได้มาเปิดให้บูชานะครับ ให้นักสะสม ได้เก็บไว้บูชานะครับ ทางสยามอมูเลตนะครับ ได้เก็บข้อมูลพระชุดนี้ไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท amuletping dot com นะครับ สังเกตนะครับความเก่าของเนื้อพระ สำคัญที่สุดคือการแต่งหุ่นเทียนนะครับให้พยายามดูนะครับ ถ้าพระชุดไหนที่มีการแต่งหุ่นเทียนคมๆชัดๆพระชุดนี้จะหายากมาก นะครับแท้ดูง่าย พระองค์นี้มีราคาแบ่งปันนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ แบ่งปันให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับพระองค์นี้นะครับ เก็บไว้เป็นคู่บารมี สะสมไว้เลยนะครับ วันข้างหน้าราคายิ่งสูงขึ้นนะครับ และหายากด้วยนะครับ ช่อช่อหนึ่งไม่เยอะนะครับ ทำแต่ละครั้งไม่เยอะนะครับ พระชุดนี้ถือว่าเป็นช่างที่มีฝีมือในการเก็บรายละเอียดมากเลย ลองดูลองศึกษานะครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ